ร้อยวันพันพีกเกิดมาไม่เคยรู้เรื่องการกราบสามีพอไปเรียนเขาบอกว่าการกราบสามีจะทําให้ชีวิตดีขึ้นใช่เหรอวะคําถามยื้มมากค่ะหนึ่งปีเต็มๆที่ไปเรียนนะคะปิดในปีแรกเนาะเรียนบมดไปครึ่งล้านในปีแรกที่ไปเรียนนะคะ คุณตอนที่เขาให้กราบสามีสามีดีไหมดีมาสามีเป็นพ่อได้เลยเป็นพ่อคนที่สองได้เลยนะคะแต่กาบไม่ได้ทำไมฉันต้องกาบเขาว่าฉันหางเงินได้มากกว่าเขาอีกฉันเก่งกว่าเขาอีกฉันอนันนู้นฉันอันนี้ฉันอันนั้นยะมากค่ะเพราะไม่ได้มองสิ่งที่เขาดีแต่มองสิ่งที่เราเด่นเข้าใจเนาะมองสิ่งที่เราเด่นนะคะเด่นกว่าเขาอะไรแบบนี้กราบโดยการแอบกราบกาับมอญแอบกราบกับตอนลบับอะไรแบบนี้แต่ทุกวันนี้ค่ะโอ๊ยคุณคะอยากจะกาบทุกครั้งที่อยู่ใกล้นะคะยิ่งกาบยิ่งรวยน่ะ เรากราบในสิ่งที่ดีของเขาค่ะเขามีอะไรดีให้กราบกราบขอบคุณกราบขอโทษกราบขอขมากราบอโหสิกรรมแบบนี้ค่ะกราบไปกราบมาเงินเข้ากระเป๋ากราบไปกราบมานี่แววว่าจะซื้อแหวนเพชรให้วงละสองสามแสนกราบไปเถอะคุณกราบไปเถอะวันใดวันหนึ่งแหละคุณเชื่อครูเหอะกราบไปนะคะ คุูค้าหนูกาบไปได้ค่ะผัวหนูกินเราคุูค้าหนูกาบไปได้ค่ะผัวหนูไม่ทัมาหากินอะไรเลยคุูค้าหนูกาบไปได้ค่ะผัวหนูไม่ได้เรื่องเลยคุณกาฟังนะคะอันนี้ได้ยินเยอะมากนะคะตั้งแต่ครูสอนหนูกาบผัวตั้งแต่นั้นมาหนูไม่ตามครูอีกเลยอย่างเงี้ยกูก็บอกว่าเอาที่สบายใจนะคะคนไหนกาบคนนั้นก็ได้จะบอกนะบางคนก็บอกสามีอายุน้อยกว่าบางคนก็บอกว่ากาบไปได้น่นเนี้าบไปเถอหลับหูหลับตากาบไปเถอะ ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีหลับหูหลับตากราบไปก่อนไอ้แรกๆจะให้เรากราบแบบเคารพบ,บูชาไม่ได้หรอกแล้วบางคนก็ว่าคุยนะแทนที่จะมาสอนผู้คนกราบพ่อกราบแม่ม,มาสอนกราบผัวคนพ่อแม่เนี่ยต้องกราบอยู่แล้วแมไม่ต้องสอนนะ่ะ นะใครถึงขั้นต้องสอนให้กราบพ่อแม่นี่ก็แบบว่าหอ <c oughs> เลยนะคือจริงๆเราต้องกราบอยู่แล้วเนาะครูนะกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาต่อเลยนะไม่ได้เคยกราบสามครั้งนะคุณ <c oughs> กราบตอนแรกก็ฟืน้นเพราะอะไรเราอะเข้าใจว่าเราเก่งไงบอูอ้เราแม่งเก่งเราแม่งแบบอีกโก้เยอะอีกโก้เยอะนั่นแหละว่าง่ายๆนะคะแต่พอหลังจากที่เราอาะค่ก้าวผ่านคุณเอ้ยเมื่อเวลามันลงล็อก เมื่อทุกอย่างสามีจะเปลี่ยนบางคนสามีกินเหล้าเมายาสามีเลิกเหล้าเลิกยา,า,าบางคนผัวให้เงินเดือนละพันเอาทุกวันนี้ให้เดือนละหมื่นทุกวันนี้ครัวไม่ได้ต่ำกว่าแปดหลักโอ้ยอยญ่อิจฉารูถ้ากลาวไม่ได้เท่าครูไปโตอิจฉากูพอถึงเวลานะคุณมันประหลาดมากสามีเราไปหยิบไปจับไปทําอะไรลุงค่ะลุงเลืองค่ะ จะทำอันนี้ก็ได้ตังค์จะจับอันนี้ก็ได้เงินสมมติเนาะครูหนูกลับไม่ได้หรอกเขาเมาครูหนูกลับไม่ได้หรอกเขาตีเขาด่าลูกเขาดุหนูเขาตีหนูหรืออะไรก็ตามช่องว่างยิ่งเยอะทําให้เราอะยิ่งมีของขวัญรออยู่ชิ้นใหญ่จำเอาไว้นะคะทุกคนอะไรที่ยากอะคะ่ะมันคือวันหนึ่งมันจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ถ้าเราทําได้เมื่อก่อนนะคะฝันไปเถอะว่าจะมาสอนใครให้กลับหลัวเพราะฉั้นคนนึงก็แบบปีนึงนะคะถึงเก้าผ่านได้ปีนึงจริงๆ